ไปรอยต่อต่อไปก็จะเป็นรอยต่อ ตัวที อันนี้ถือว่าเป็นรอยต่อชนอีกลักษณะหนึ่งนะครับก็คือตัดเป็นมุม 45 องศามาต่อกันนะ ตัดชิ้นงานเป็นมุม 45 องศามาต่อกัน ผมเขียนเป็นภาพ2มิติแล้วกันจะได้ง่าย นะครับก็คือ ชิ้นนี้ นะครับตัดมุม มองให้เป็น 45 องศานะ 45 องศาพอดีเป๊ะเลย นะครับ อีกชิ้นหนึ่งก็ตัด 45 องศามา สมมติว่ามันเท่ากันเป๊ะเลยนะชิ้นงานเท่ากันเป๊ะเลย นะสมมติ นะ ต่อให้ชนกันนะครับสนิทแล้วก็เชื่อมยึด ครับเชื่อมยึด สี่มุมเลยนะครับสี่ด้านเลยงานเป็นท่อเหลี่ยม ก็เชื่อมยึดสี่มุมเลย แล้วก็ชิ้นงานมันก็ยังเป็นต่อชนอยู่เหมือนเดิมแหละครับ นะเพียงแต่ว่า ลักษณะการต่อมันแตกต่างออกไป จากที่เราจะต่อให้ตรงยาวแล้วก็ต่อแบบนี้เพราะว่างาน ผลิตภัณฑ์เราจริงเนี่ยนะมันก็จะมีทั้งต่อเป็นมุมรูปทรงเพื่อให้ชิ้นงานได้รูปทรงถูกไหมครับในโครงสร้าง ผลิตภัณฑ์เรามันได้รูปทรง ต่อเป็นมุมตัดเป็นมุมต่อ